สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาทำตำกุ้งสดนะครับ ชีวิตขาดความแซ่บไม่ได้ ไปชมกันเลยครับ ตำพริกกันก่อนเลยครับ ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมก็จะใส่กระเทียมไปสองใน ใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราก็จะทำการโขลกกันเลยนะครับผม เราก็จะตำบดๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้มันแหลกๆนะครับพี่น้อง ตำเกลือลงไปเลยนะครับพี่น้อง ทำให้มันส้มแซ่บขึ้นนะครับผม นี่ครับ บักเขือบ้านเฮานี่แหละครับ เนี่ย น้อยๆ น้ำเยอะๆเลย จั่วลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ใส่ลงไปเป็นตอนเลย ก่อน ต้องออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปเลยครับ นี่ครับ ชูรสใส่หลายๆ เราก็ทำการคลุกๆให้มันเข้ากันนะ ฟังเสียงก่อนพี่น้อง โอ้ย ปานพ่อค้า หอมปลาแดกครับ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลย เราก็จะใช้ตัวช่วยในการคีบ โอ้ย แซ่บแน่ โอ้ย ใส่กุ้งลงไปเลย ใครชอบสุกก็ใส่สุกลงไปนะครับ นี่ครับพี่น้อง คลุกใส่กับน้ำปลาร้าแซ่บครับ พอแล้วครับ แล้วเราก็ทำการง่วยบับลงเลยนะครับ น้องเอ้ย ค่อยบ่ได้เลียถาดตีเนาะ ตาแซ่บหลาย พี่น้องครับ ตำกุ้งเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากินกับข้าวเหนียวนะ วันนี้มากินกับเกี๊ยวแล้วก็ไส้กรอกน้อย แล้วก็นี่ครับ ถั่วพูของเรากรอบๆครับ แล้วก็สลัดนะครับ ของชอบของโปรดนะครับ เราก็จะมาชิมคำแรกให้ดูกันเลย คำโตๆใหญ่ๆเลยครับผม นี่ครับ พี่น้องเลย ต้นมะละกอกรอบมากเลยครับ อันนี้เจียวไข่นกกระทาครับ นี่ครับ อันนี้ก็เจียวไข่นกกระทานะครับ แซ่บพี่น้องเลย กุ้งของเขา กลับมา ของโปรดกับข้าวต้ม แซ่บหลายพี่น้องครับ อาหารแลง สุดยอดครับ ลำแต๊ๆ แซ่บอีหลี สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แซ่บมาก